อ่า เบิ่งบ้านสวน ให้เบิ่งหมากกระทัน หรือว่าหมากพุทรา มีเบิดทุกอย่างเลย นะฟลอริดา ที่ อันนี้มีหมากหยังเนาะนี่เนาะ อ่า หมากแปะ ต้นมะเขียบ พาชมสวนยามเย็น <laughs> โอ้ลมแรงค่ะลมแรง อ่อนซอน ผักขาหรือว่าผักเหม็นเนาะ อันนี้น่ะ สีโอ้งาม งามซะเหลือเกิน อ๋อโอ้ต้นมะกะทันต้นใหญ่เบิ่งเบิ่งต้นมะกะทันเด้อจ้ะ เบิ่งต้นมะกะทันเด้อต้นบักใหญ่แหม อันเนี้ยต้นมะม่วง นี้ มาชมบ้านสวนอยู่ฟลอริดาจ้ะ อันนี้หมักฮงบ้านเฮา อ่า นี่ หมักฮง มีหน่อไม้ มาเก็บผัก อันนี้มันต้นหยัง อ๋อ ต้นหมักยม โอ้ ต้นหมักยมเนาะ เดี๋ยว อันนี้ผักอ่า ผักกุมกามเด้อเนี่ย สี ผักกุมกามบ้านเฮา เออบ่แม่นผักกุมกามผักอิหยังเนาะ ต้นอีเอ่อผักอิหยังวะลืมละ อันนี้ต้นขี้หูด บุกป่าบุกสวน อันต้นขี้เหล็กจ้ะ ต้นขี้เหล็ก อู้ลมแรง อ้อยว่ะเริ่มอันอ้อยหรือเปล่า อุ้ยผักกระโดนกระเดาอีแม่เอ้ยอีแม่อีพ่อผักกระโดนกระเดา อันพี่สาวเพิ่นปลูกไว้ให้ ปีหนึ่งจะลงมาครั้งหนึ่ง เออ แม่น้ำ แถวบ้านสวน อันนี้อหย่างเนาะนี่เนาะ อ้าว เชส <laughs> อ้า อย่างเนี้ย อ๋อ ในผักเมนวะเอา ต้นน้ำต้นน้ำ อุ้ย ประเทศอีหยังไว้เนาะนี่เนาะ อ่าประเทศไว้โอ้ยโอ้ย ตกซะแล้วเนาะ บ่ไหวค่ะบ่ไหว อ้าว หนามหนาม อันนี้แถวเลาะบ้านเนาะ เดี๋ยว